ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
ไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา
ด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเงา
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้า
บ่ายโมงสิบ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนคะ
จากสถานี ที่นี่ธนบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าจะไปสถานีปราณบุรีเนี่ยใช้ขบวน251ป่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็นขบวน251ค่ะ
อ๋อ
ไป
ราคาเท่าไหร่ครับ
45 บาทค่ะ
45 บาทโอ้ถูกจังเลยอันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ ไปปราณบุรีนะคะ
ครับผมสแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเที่ยวกันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ฝรั่งมีหน้าแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ทางนี้ สวัสดีจ้า ทักทายคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับน้ำผึ้งนะคะแล้วก็แห้วในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีนะคะซึ่งเป็นรถไฟสายใต้ค่ะวันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวทางใต้โดยรถไฟ
โอ้โหฟังแล้วก็ตื่นเต้นแต่สงสัยอย่างหนึ่งครับและทำไมเราต้องมาเริ่มต้นที่สถานีธนบุรีหรือว่าบางกอกน้อยด้วยล่ะครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นสถานีต้นทางสายใต้แห่งแรกของประเทศไทยนี่ถ้าเรานะเดินทางจากสถานีธนบุรีเนี่ยนะไปสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็นับว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยโอ้เพราะว่าประมาณ1,000 กว่ากิโลเนี่ย
โอ้โห
นั่งกันไปเลย แล้วพี่ก็เลยคิดว่าครั้งนี้นะอยากจะนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ใต้ เราไปไหนดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไปปราณบุรีดีไหมครับ
ดีดีดี
ไม่ไกลมาก
โอ้พี่นะโล่งใจโกเธอจะเรียกสุไหงโกลก
ปัจจุบันนะครับนอกจากโปรแกรมทัวร์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่จัดขึ้นเนี่ยเรายังสามารถเดินทางด้วยรถไฟไปเที่ยวภาคใต้ทั้งใกล้และไกลได้สะดวกมากขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งการนั่งรถไฟไปเที่ยวปราณบุรีที่ผมจะแนะนำในวันนี้มีทั้งขบวนที่ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แต่ว่ามีช่วงเย็นขบวนเดียวที่จะแวะส่งผู้โดยสารที่สถานีปราณบุรี ส่วนที่สถานีธนบุรีเนี่ยมีถึง2ขบวนด้วยกันนั่นก็คือขบวน255ในช่วงเช้าและขบวน251ในช่วงบ่ายครับ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่รถไฟกำลังจะออกแล้วล่ะค่ะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปราณบุรีค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปราณบุรีนะคะ
<laughs> ไปครับ
ไปแล้ว
ขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่สถานีรถไฟปราณบุรีครับโอ้โหชิลมากเลยครับ
ใช่ค่ะ โอ้ ชิลจริงๆเลยนะยอมรับชิลตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีแล้วล่ะเพราะว่าเรานะคะไม่มีการ
ครับ
delay ค่ะเพราะรถไฟนี้ออกตรงเป๊ะมากมาถึงที่ปราณบุรีก็เป๊ะมากเลยค่ะโอ้เรียกได้ว่าแบบว่าโอ้โหมันชิลจริงๆแล้วตอนที่นั่งอยู่ในรถไฟเนี่ยนะโอ้โห
เป๊ะเลย ครับ
มันแบบสบายอ่ะ
แต่ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสนั่งรถไฟมาที่ปราณบุรีครับเพราะปกติเนี่ยจะไปลงแต่หัวหินครับ
ค่ะโอ้
สังเกตได้อย่างหนึ่งครับว่าที่เนี่ยดูทันสมัยมากๆเลยละครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้คือว่าสถานีรถไฟที่นี่ค่ะเขาปรับปรุงใหม่ค่ะในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงหัวหินไปประจวบคีรีขันธ์นะคะ ว่าแล้วเนี่ยนะพี่ว่าเรามาทำความรู้จักกับสถานีรถไฟปราณบุรีไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ภายหลังการปรับปรุงนอกจากความสวยงามโดดเด่นโดยรอบสถานีรถไฟปราณบุรีแล้วนะคะที่นี่ยังคำนึงถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่ต้องมีพร้อมให้กับผู้ใช้บริการทุกกลุ่มตามมาตรฐาน Universal Design อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังได้มีการพัฒนาเส้นทางในโครงการทางคู่ทั้งหมดและปรับปรุงอาณัติสัญญาณเป็น ETCS Level 1 หรือ European Train Control System ซึ่งเป็นระบบควบคุมรถไฟสหภาพยุโรปที่ทำให้การเดินรถปลอดภัยยิ่งขึ้นและเพิ่มปริมาณรถไฟในรางมากขึ้นถึง 4 เท่าเลยล่ะครับ โอ้โห รถไฟไทยเนี่ยพัฒนาไกลแบบนี้นะครับในอนาคตเนี่ยจะต้องรองรับเส้นทางได้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเราทุกคนเนี่ยก็จะได้นั่งรถไฟสายใต้ไปเที่ยวภาคใต้กันได้สะดวกขึ้นดีจังเลยนะครับ
ใช่แล้วจ้า
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
กลับมาเที่ยวปราณบุรีกันต่อนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยเลือกที่จะนั่งรถไฟมาเที่ยวปราณบุรี แล้วตรงกับวันเสาร์พอดี ช่วงเย็นๆประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งถึง3 ทุ่ม เราก็จะได้เดินเที่ยวถนนคนเดินตลาดเก่าเมืองปราณบุรี ที่ในอดีตเนี่ยนะครับเป็นชุมชนเก่าแก่หน้าสถานีรถไฟพอดีเลยล่ะครับ พี่น้ำพึ่งครับ ที่ปราณบุรีเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วมีบ้านเก่าๆเต็มไปหมดเลย
ใช่
มีเสน่ห์แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับ
พี่ก็อยากจะรู้นะว่าประวัติความเป็นมาของที่อำเภอปราณบุรีเนี่ย มันมีอะไรที่พิเศษยังไงบ้างอ่ะอยากรู้
อยากรู้เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงวิลาศค่ะโอ้โหพอเข้ามานะคะก็มาสัมผัสกับบรรยากาศของเก่าที่ใช่ของเก่าที่คุณลุงวิลาศเนี่ยนะคะสะสมไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ของเก่าเยอะมาก
ผมนายวิราชแตงเกตนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ เป็นครูอดีตครูนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่เมืองปราณนี่นาน ก็เลยกลายเป็นคน
ค่ะ
เก่าแก่ไปด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่พ.
ค่ะ
ศ. 2500 ครับ
อ๋อ 2,500
67 ปีมาอยู่ที่นี่
รัชกาลที่ 67 ปีครับ
โอ้โห
อำเภอปราณเนี่ยเดิมนั้นเป็นเมืองมาก่อนนะครับ
อืม
เป็นเมืองมีเจ้าเมืองปกครอง ตำแหน่งก็พระปราณบุรี สมัยสุโขทัยนั้นนะมีสิ่งหนึ่งที่ บ่งบอกว่าเมืองปราณมีแล้วนะครับ
อ๋อ
มีฝรั่งมาถ่ายทำและก็ทำแผนที่ไว้ครับ
ตั้งแต่สมัยสุโขทัย
สุโขทัย
ครับ
ยาวนานมากนะครับน่ะ
ทำไมคุณลุงวิลาศนะคะถึงได้ มาอนุรักษ์ชุมชนของอำเภอปราณบุรีให้คนได้แบบว่า ได้รู้จัก
เมื่อเมืองล่มสลายไปเจ้าเมืองเขา ไม่มีก็เป็นอำเภอนะครับรัชกาลที่
อืม
5 ตั้งให้เป็นอำเภอไอ้มณฑลต่างๆก็เลิกไปนะครับ ตั้งให้เป็นอำเภอปราณบุรีก็เจริญเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงพ.ศ. 2520 นะครับ
ค่ะ
ก็ คิด จะย้ายอำเภอจากที่อยู่ข้างในเนี่ยย้ายออกไปอยู่ข้างนอกที่ ริมถนนเพชรเกษมข้างในนี้ก็กลายเป็นเมืองปิดผมก็เลยคิด กับเพื่อนๆข้าราชการนะครับ ตอนนั้นผมเกษียณละปีแรกๆ
อืม
ก็ว่าเราจะฟื้นเมืองปราณให้กลับคืนให้มาเจริญอีกสักครั้งดีไหม
อืม
เพื่อนก็ถามว่าจะทำยังไงผมก็บอกก็ทำให้เป็นการท่องเที่ยวอ่ะ
อ่า ครับ
ทำเป็นถนนคนเดินเราทำอย่างนี้เราจะจำลองตลาดนัดโบราณที่แบกดินตรงเนี้ยที่เขาขายตรงเนี้ย
อืม อ่า ครับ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 
ค่ะ
สองฝากหลังสถานีด้วยเป็นตลาดนัดที่
ครับ
มีแห่งเดียวในอำเภอปราณ
นี
ฉะนั้นการค้าจะมารวมอยู่ที่นี่
่ ชุมชนเก่าแก่ที่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับสถานีรถไฟปราณบุรีบ้างครับ
เมื่อ รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าสร้างทางรถไฟ ก็เกิดชุมชนนี้ก็จะมีชาวจีนย้ายมาจากที่ไหนไหนไหนมาทำการค้า
ครับ
โดยการรับซื้อของที่มาจากป่าของชาวไร่
ค่ะ
แล้วจะมากขึ้นมากขึ้นก็กลายเป็นชุมชนที่ค้าขาย ฉะนั้นทางรถไฟ สถานีรถไฟจึงเป็นที่รวมของ ธุรกิจการค้าต่างๆทั้งสินค้าทุกอย่างมารวมที่นี่
สินค้าทุกอย่างมารวมที่นี่ สำหรับถนนคนเดินตลาดเก่าปราณบุรีนะครับทางครูวิลาศและชาวชุมชนเก่าได้ร่วมกันอนุรักษ์วิถีชีวิตและเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาได้13 ปีแล้วล่ะครับซึ่งร้านค้าต่างๆในชุมชนเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งของกินของใช้ของป่าของมือสองของแฮนด์เมดมากมายเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะบ้านโบราณหลายหลังได้ถูกนำมาเป็นร้านค้า เช่นร้านโปรดปราน บ้านไม้โบราณ2ชั้นหลังนี้ ก็คือร้านกาแฟและปาท่องโก๋ ตกแต่งให้มีบรรยากาศเหมือนรุ่นคุณปู่คุณย่า
โหพี่น้ำผึ้งครับถนนคนเดินที่นี่นะครับอบอุ่นมากๆแล้วก็แบบเดินแบบสบายๆนะครับ
จ๊ะ อ๋อ ใช่เป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆนะแล้วก็แบบน่ารักอ่ะพี่ชอบแล้วก็เวลาเราเดินมาตลอดทางเนี่ยนะมองฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบเป็นบ้านเรือนที่เก่าๆอะค่ะมันแบบรู้สึกแบบดีอะค่ะอ๋อมันแล้วก็ที่เราเดินทางมาที่ตรงนี้ใช่ไหมเรานั่งรถไฟมาปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลง นะคะลงจากทางรถไฟตรงนี้แล้วก็เดินมาเที่ยวที่ถนนคนเดินได้เลย
ทันทีเลยไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อ มันเรียกว่าเป็นบรรยากาศ ชิล
ชิลมาก
ตลอดแนว ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแบบอย่างที่เราได้มาเที่ยวกันนะคะ
ครับผม
แต่จะมีทุกๆวันเสาร์เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราก็ เหนื่อยพอสมควรเนาะ
เหนื่อยพอสมควรเพราะว่าทั้งร้องเพลงทั้งเดินช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะ ค่ะก็เอาเราไปพักกันดีไหม
<laughs> ดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อใช่ไหมครับพี่น้ำผึ้ง
อ๋อ ค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
โอ้โห
เป็นไงล่ะ และที่อำเภอปราณบุรีนะคะในวันนี้นะคะถ้าเผื่อเกิดว่าพูดไปแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเรามาถึงที่นี่นะแล้วเราไม่มาเช็คอินบริเวณนี้ถือว่ามาไม่ถึงปราณบุรีแน่นอน
ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่านี่นะครับก็คือตาลสามพี่น้องหรือว่าตาลสามต้นนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ตั้งอยู่เนี่ยริมหาดปากน้ำปราณบุรีเลยนะครับ
ค่ะ
ใครก็ตามที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ้าหากว่าเห็นต้นตาลที่สูงโดดเด่นแบบนี้รับรองว่าจะต้องจอดรถมาถ่ายรูปเช็คอินอยู่เสมอเลยล่ะครับ
เช็คอินเช็คอินถ่ายรูปสวยๆเล
<laughs>
ยแล้วก็หลังจากที่เช็คอินกันเสร็จแล้วเนี่ยนะพี่จะพาไปนิวซีแลนด์ <laughs>
นิวซีแลนด์เหรอครับ ต้นตาลสามพี่น้องหรือว่าตาลสามต้นตั้งอยู่ที่หาดปากน้ำปราณครับ ที่นี่นะครับเขาจัดให้เป็นสวนสาธารณะ แถมยังมีลานเซิร์ฟสเก็ตริมหาดให้นักเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยนะครับได้มาเล่นกันซึ่งถนนจากจุดนี้จะยาวไปถึงเขากะโหลกและไปสิ้นสุดที่หาด300ยอด ทิวทัศน์ริมหาดเนี่ยก็จะสวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับช่วงเช้าจะมีคนมาพักผ่อนเดินเล่นริมหาดส่วนช่วงเย็นก็จะมีสตรีทฟู้ดอีกด้วยครับ
ทัศน์ถ้าเห็นโรงเรียนเนินพยอมนะ ก็ให้ ชะลอแล้วก็พอเห็นป้าย จับแพะชนแกะก็เลี้ยวเข้าได้เลย
อ๋อป้ายโรงเรียนเนินพยอมนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วครับ แล้วมีป้าย จับแพะชนแกะด้วยครับเนี่ยไปตามทางเนี่ยครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วครับผม
พี่น้ำพึ่งครับ
จ้ะ
นี่เราเปลี่ยนแผนมานั่งรถตู้แล้วเหรอครับ คืออันเนี้ยทางไปเขื่อนปราณบุรีนะครับ ไม่ได้ทางไปนิวซีแลนด์นะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแผนอะไรเลย แล้วเราก็ไปนิวซีแลนด์ใช่
นี่ไปนิวซีแลนด์จริงๆเหรอครับเนี่ย
จริงเดี๋ยวก็รู้ เขาบอกเลยนะว่าฟินมากเลยนะที่ตรงนั้นน่ะ
ฟินมากเลย
ใช
นิว่ซีแลนด์นั่งรถตู้ไปก็ได้เหรอครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
และที่นี่ก็คือนิวซีแลนด์ไทยแลนด์
โอ้โห
อยู่ที่ท้ายเข ขื่อนปราณบุรี
อ
อ๋อเป็นยังไงล่ะ
ื ม นี่
เหมือนไหม
ทั้ง เหมือนมากครับทั้งแกะทั้งแพะนี่เหมือนนิวซีแลนด์มากๆเลยที่แท้ก็นิวซีแลนด์เมืองไทยนี่เองครับ
พามาชมน้องๆมาเล่นกับน้องๆแล้วก็พามาชมบรรยากาศชมวิวตอนช่วงที่แบบพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินบรรยากาศนี้แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วจะขอบอกคุณผู้ชมนะคะว่าที่นี่นะคะกำลังจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของที่อำเภอปราณบุรีค่ะ
สุดยอด
จับแพะชนแกะนะ
จับแพะชนแกะครับ
การมาเล่นมาให้อาหารถ่ายรูปกับแพะและแกะและวิวสวยๆท้ายเขื่อนปราณบุรีที่ได้ฉายาว่านิวซีแลนด์เมืองไทยกำลังเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมในตอนนี้เลยล่ะค่ะ
ที่หลังเขื่อนปราณบุรีเนี่ยนะครับจะมีฟาร์มแพะอยู่2จุดครับแต่ที่ผมกับพี่น้ำผึ้งพาคุณผู้ชมมาเนี่ยมีชื่อว่าจับแพะชนแกะเขื่อนปราณบุรีผมแนะนำให้มาช่วง8โมงถึง10โมงเช้าหรือไม่ก็น่าจะเป็นช่วงบ่าย3ถึง6โมงเย็นจะได้ไม่ร้อนมากครับ
เป็นไงฮะมาเที่ยวโดยรถไฟกับพี่พึ่งเป็นไงบ้าง
โอ้โห สนุกมากครับแต่ผมว่าพี่น้ำผึ้งเนี่ยต้องจองตั๋วรถไฟเที่ยวอีกนะครับ
โอ้ยแน่นอนเลยเพราะว่าเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าโปรแกรมที่จะไปเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหลายที่เลยคราวหน้าเนี่ยนะคะก็จะเรียกว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะติดตามนะคะพวกเราว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนแต่ว่าขอบอกได้เลยนะพี่ชอบมากเลยขบวนนี้ให้
ให้
คือมาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
ขบวนคีฮะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะต้องติดตามชมค่ะถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะก็ต้องติดตามข่าวสารรถไฟนำเที่ยวที่
โอ้โห
Facebook ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือโทร1690นะจ๊ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้นะครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์เนี่ยหมดเวลาลงแล้วครับเสียดายจังเลย
ใช่แล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์มีอะไรดีๆมาฝากพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปูนป
ปุ๊บปุ๊บบ๊ายบา
ูน
ย